พามาเยี่ยมพลายนกแลนะครับ ก็เป็นความ เคยชินนะครับ ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้ มาเยี่ยมเพื่อนบ้านครับยี่สิบหลังครับ โอ้ ก็ พามาเยี่ยมพลายนกแลนะครับ ก็เป็นความ เคยชินนะครับ ก็สมาชิกในครอบครัวนี่เข้าได้หมดนะครับ แต่ว่าผมมาผมเป็นคนแปลกมานี่โอ้ วิ่งใส่ผมอย่างแรงเลยนะครับนี่ ดูครับ ตกมันแรงมากเลยนะครับพลายนกแล สองเดือน สองเดือนแล้วบ่ สองเดือนแล้วบ่ สองเดือนกว่าแล้วนะครับนี่ โอ้ ก็ ทรงบ้านนี่คือทรงบ้านชาวกวยนะครับนี่ชาวกวยโบราณนะครับ ดูครับ จะมีช้างอยู่ทุกเสาเลยนะครับนี่ ก็คนอื่นเข้ามาไม่ได้นะครับ ขนาด ผมเข้ามานี่ โดนโยน โยนใน หญ้าใส่แล้วนะครับนี่ ปฏิกิริยาของเขาก็ดีมากเลยนะครับพลายนกแล ไม่มีท่าทางที่จะขัดขืนเลยนะครับ ก็ดูครับ แม่บ้านกวาดได้สบายเลย ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> เพราะเห็นใส่โซ่สองขาไง พามาดูแม่บ้านทำความสะอาดให้ช้างนะครับ ช้างตกมันด้วยนะครับนี่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าช้างนี่มีความคุ้นเคยกับแม่บ้านอย่างดีนะครับนี่ ดูครับ สั่งได้เหมือนปกตินะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้ตกมันนะครับ สั่งได้หมดเลยครับ สุดยอดสุดยอดครับ สิโยนมาถือคนน้ำแล้ววันนี้ <laughs> ปฏิกิริยาของเขาก็อ่อนแล้วเนาะ ดีขึ้นกันเนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ก็ไม่ไม่มี ไม่เห็นว่าจะ ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าจะอันนี้เลยนะครับนี่ ก็สั่งยังไงก็ไปอย่างนั้นเลย ตก
กับเจ้าของนี่
ครับ ตกมันสองเดือนกลัว สองเดือนกว่าแล้วนะครับนี่ เอ๊ะแต่ว่าทำไมไม่ค่อยมีกลิ่นครับ กลิ่นมันไปทางไหน เนาะ ปกติว่าเขาสิกลิ่นแรงมากเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้นะครับนี่ แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ ก๊อกสองนะ
แต่มันออกกองสองอยู่บ่ มาเบิ่งนี่
ปกตินี่เขาจะนอนไหม
นอน
นอนดึกบ่ครับ
ก็สองสามทุ่มมันก็นอนแล้ว
ประมาณกี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง
อืม
เที่ยงคืน
มันนอนคืนหนึ่งมันนอนสามเทื่อ
โอ้
นี่
เฮ้ย
เป็น
อ๋อ
เป็นแท้วันเสาร์ที่ตื่นสายนี่
<laughs> โมเมนยุงหลายบ่ กลางคืนบ่ได้รับยุงหลายบ่
แต่จุดยากกันยุ่งออกไปอยู่เลยล่ะ
หมามันยางมาขึ้น อืม โยนแม่นเหมือนกันนะครับนี่ ก็ผม
ถ้าเขามานี่เขาอันนี้เลยนี่
ก็ส่วนช้างส่วนมากเขาไม่ถูกกับนี่ครับ เดินตามผมมานี่ จะเป็นเป้าของเขาเลยนะครับ ดูครับเขาจ้องเขม็งเลย เขาจะเอาใบหญ้าพวกเศษหญ้าโยนใส่นะครับ เขาไม่ชอบกันครับ ไม่ถูกกันครับ นอนสามเทื่อปกติ อืม
ถ้าจะคล้องติดไฟนอนแค่นี้ก็นอนที่นั่น
ครับ เหมือนกับเจ้าของนอนเขาก็นอนเหมือนกัน
เขาก็นอนที่นั่น
อ๋อ
เพราะว่าปีนี้มันออกเดือนมีนามันก็ออกได้หมดเลย
แสดงว่าจะมีก๊อกสอง
อย่างนี้มันก็ออกสองอยู่
เพราะว่ามาใกล้ขนาดนี้น่าจะมีกลิ่นนะครับนี่ ก็ผมมาใกล้ไม่ค่อยมีกลิ่นเลยนะครับ กลิ่นไม่ค่อยออก
กินไม่ค่อยออกว่าหันออกอยู่นี่
ครับ แต่บางตอนเดือนเดือนกว่าๆออกออกแรงเลยครับออกกลิ่นแรงครับ
อืมกิน ไปเที่ยวนี่กินกินออกน้อยๆผมว่ามันสิงดบ่มันสิเศร้าบ่
อืม
ปกติมันบ่เศร้าเร็วกว่านี้นะ
ปกติจักเดือนสามสี่
สามเดือนติดทีเดียว
สามเดือน
อืม
อืม
สามเดือนกว่าจนหอดงานสร้าง
ครับ
ดีใจมันเดี๋ยวออกไปงานเพชรบูรณ์มันไปถูกงูสางมันก็ว่องอีกต่อจนหอดงานสร้าง
ครับ แต่ก็ ก็ดูแล้วก็ออกแรงเหมือนกันนะครับ เต็มขมับเลยนะครับ ดูครับ
แต่ว่าปีนี้ออกเขามับบ่ใครหว่า
ก็ช้างเชือกนี้นี่ มีชื่อว่าพลายนกแลนะครับ อายุประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้า ถึง
ถึงสามสิบแปดแล้วบ่
ประมาณสามสิบแปดปี
อืม
อ๋อ
สามหกสามเจ็ดสามแปดแล้วบ่
ครับประมาณสามแปดปีนะครับ ก็มีรูปร่างลักษณะพอดีครับ ไม่สูงไม่ยาว พอดีพอดีเลยครับ สมส่วนครับ อุปนิสัยส่วนตัวเป็นไง ดี
แต่กี้มันก็บ่ดีปานใดแหล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีใจ
<laughs> ก็ ก็เข้า เข้าได้แต่ครอบครัว ครับผม สมาชิกในครอบครัวเข้าได้นะครับ ก็สำหรับยืนถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร ถ้าไม่ตกมัน ออกงานออกการได้สบายนะครับ ปกติออก ออกงานบ่อยอยู่แล้วครับ พลายนกแลออกประจำ ครับผม ก็ช้างทุกเชือกนี่ ต้องมีควานนะครับ ถึงจะ เข้าไปจับได้ ถ้าไม่มีควานนี่ห้ามเลยนะครับ โดยเฉพาะช้างตกมันนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ หนีได้หนีไปไกลๆเลยนะครับ ส่วนมากเขาจะคุ้นกับเจ้าของที่อยู่กับเขาเป็นประจำนะครับ
เจ้าของให้กินน้ำกินหญ้า
ครับให้กินน้ำกินหญ้า
กินอาหาร
กินอาหารช่วงมือเขาก็ พูดง่ายๆคือเขาจะชอบเหมือนกันนะ บางบางตัวนี่เขาจะรักเจ้าของมากเลยนะครับ บางตัวนี่ถ้าว่าเจ้าของโดนแกล้งนี่ โอ้เขานี่ ร้องลั่นเหมือนกันนะครับนี่ ก็มีอยู่สี่เชือกครับผม ก็พลายดากี้นู่นอยู่ไกลๆนู่นครับพลายดากี้ พวงเพชร พวงทอง พวงทองแล้วก็แม่ตั๊ก แม่ติ๊ก แล้วก็พลายนกแลนะครับนี่ ก็วันนี้มาเยี่ยมชม ซุ้มพลายนกแลนะครับนี่ ซุ้มบ้านชาวกวยสมัยโบราณ ที่มีช้างอยู่ทุกเสานะครับ ก็ถ้าจะเข้ามาบันไดบ้านนี่ก็เข้ามายากอยู่นะครับนี่ <laughs> เพราะว่าช้างอยู่ทั่วทุกเสาเข้ามานี่ก็ลำบากเลยครับ ครับผม ก็วันนี้มาเยี่ยมครับพลายนกแลครับผม ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ